สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ หมากฮอสออนไลน์ในแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ นำเสนอวิดีโอชุดนี้ เราจะเล่นกันประมาณสี่กระดานหรือหกกระดานนะครับ ลงในช่อง YouTube ช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ หากใครชม ในแพลตฟอร์มอื่นๆนอกเหนือจากนี้ ก็ อาจจะชมได้ไม่ครบนะครับให้ไปติดตามต่อที่ช่องคัมภีร์หมากฮอส ใน YouTube ได้นะครับ โอเคครับ ผมจะเดินกองโจรหกแต้มนะครับ กองโจรหกแต้ม อ้าว เดินส่งนี้เลย <laughs> ขึ้นมาแล้ว ต่อหรือไม่ต่อไม่ได้เนาะ สิบเก้า สิบหกไม่ได้นะครับ ในช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะมีวิดีโออยู่สามประเภทนะครับ มีทั้งไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดเสร็จแล้วก็วิดีโอก็ยัง on ไว้อยู่นะครับ แล้วก็วิดีโอยาววิดีโอแบบนี้แหละวิดีโอยาวแบบ บันทึกการแข่งขันอะไรประมาณนี้แล้วก็วิดีโอสั้นวิดีโอ short แนวทาง short สั้นๆไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับก็เลือกชมได้นะครับ โอเค อันแนวทางไหนดีก็เอาไปครับแนวทางไหนแพ้ก็ไม่ต้องเอาไปนะครับ <laughs> แนวทางไหนชนะก็ค่อยเอาไปนะครับ แนวทางไหนไม่เข้าท่าก็ไม่ต้องเอา เขากินฟรีนะครับเราก็เดินเก้าสิบสามคือเราความต้องการเราคือต้องการให้เขาเข้ากินนั่นแหละเราจะได้ยิงสามได้เนาะ ยิงสามในที่นี้ก็คือ เดินให้สิบ สิบเจ็ดกินก่อน นะครับ เจ็ดกินเราเข้าไปนะครับ ขึ้นอยู่กับคู่แข่งจะกินไหมนะ <laughs> กลัวอย่างเดียวกลัวคู่แข่งไม่กินนะครับ เสร็จแล้วเราก็เดิน จับกินไม่ได้นะครับจับกินยี่สิบหกไม่ได้ สองไปหกก่อน ไล่กินครับ หนีมาทางนี้ ไล่กินฟรีครับ ให้เขาขยับมาสิบห้าเราจะได้ยิงสอง หกไปเก้า ยิงได้ไหม จะโดนกินคืนไหม ยิงได้เนาะไม่ไม่โดนหรอกถึงมาจับกินหมายเลขสิบห้าเราก็มีตัวแก้อยู่ เราก็เดินสิบเก้าไปยี่สิบสี่นะครับจบนะครับ แค่นี้เราก็ชนะแล้วนะครับสองต่อหนึ่ง คู่แข่งยอมแพ้นะครับ ขึ้นไป เราจะเดินมาตรฐาน มาตรฐานทรงกำแพง มาตรฐานทรงกำแพง มาตรฐานทรงนี้เป็นมาตรฐานที่ เล่นได้เหนียวแน่นนะครับ อืม ไปนี่เลยดีกว่าไหมไปนี่เลยครับ บุกเข้าไป ในกรณีที่เขาเดินห้าแต้มเนาะ เราบุกเข้าไปก่อนเลย กินไปไหนดี ไปทางสิบเก้าดีกว่าไหมกินไปทางสิบเก้าก่อน <coughs> ยี่สิบห้ายี่สิบสองนะครับ เกมที่สองนะครับกระดานนี้กระดานที่สอง โอเคครับ เป็นมาตรฐานผมห้าแต้ม แต่เขาตัดข้างเร็วนะครับเขาไม่ยอมให้เราได้ ได้เปรียบเลยตัดข้างไวมาก เตรียมยิงสอง อ้าวต่อข้างครับตัดข้างเข้ามา เตรียมแทรกถ้าเขาแทรกก่อนเราก็ต่อต่อได้นะครับเราต่อได้ อ่าไม่แทรกนะครับ ไม่แทรกงั้นแทรกก่อนงั้นแทรกก่อนเลย บุกทะลวงไส้เลย ขึ้นไปครับ โอเคครับ อืมจะมาเข้าฮอตนะครับ จะมาเข้าฮอต เข้ากินก่อนไหม เข้ากินก่อน แล้วก็มาไล่กิน แล้วก็มาไล่กินครับ เสร็จแล้วเราฆ่าฮอตได้เลยนะเนี่ย สามสิบยี่สิบหกได้เลยนะครับเนี่ย สามสิบยี่สิบหกเข้ามา อันนี้ต่อสองได้ไหม หนุนไว้ก่อน เดินนี่เลย คู่แข่งยอมไปครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานแป๊บหนึ่งบับนะครับโอเค เดี๋ยวท่านผู้ชมจะตาลายนะครับ เขาเดินห้าแต้ม ขึ้นทรงห้าแต้ม เราไปมาตรฐานทรงนี้นะครับเขาขึ้นมาแล้ว ถ้าไปนี่ก็กลัวลงมาเนาะไปดักไว้ก่อนดีกว่าดักไว้ก่อนครับ อืม ดักไว้ก่อน เอาละทีนี้ ขึ้นไปครับ เข้ามานี่ ขึ้นไป ต่อนะครับต่อตัดข้างเข้ามากินไหนดี อ้าวกินทางนี้ เราต้องกินเนาะเรากินอุดสิ <laughs> เรื่องอะไรเราจะกินให้กินกลับเนาะ เราก็ต้องกินอุด กระดานที่สามนะครับ เราไปเข้าฮอตนะครับไปเข้าฮอตเลย ต่อ หกมาหนึ่งไปเลยไล่กิน เขาหนีมาแล้วก็ไล่กินอีก ไล่แบบโหดๆเลย <laughs> เรียบร้อยครับกระดานที่สาม ต่อไปเป็นกระดานที่สี่ครับ กระดานที่สี่มาเลย เราเป็นกองโจรนะครับโจรหกแต้ม ภาวนาอย่าขึ้นเร็วยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ภาวนาอย่าขึ้นเร็วอ้าวกองโจรหกแต้ม รับกับอีปุ้มครับผม ว้าว โจรหกแต้มรับอีปุ้มขึ้นมาแล้วจะสู้ได้ไหมเนี่ย อืม ถ้ามานี่แหละ งูไม่ดีนะครับ ฉีกออกไปดีกว่าฉีกออกไปก่อน โอ้ต่อมาจนได้นะครับ น่าจะมีอะไรผิดพลาดสักอย่าง น่าจะมีอะไรผิดพลาด เขาไม่ลงมาเพราะว่าเขากลัวโดนร่มนะครับ เอาละลงมาแล้วเมื่อสักครู่มาถ้าลงมาในโดนนะครับ ขึ้นไปครับ อือหืออันนี้แพ้เลยนะเนี่ย ถึงขั้นแพ้ยับเลยนะครับเนี่ย โอ้สู้ไม่ได้เลยครับเกมนี้สู้ไม่ได้ ด้วยประการทั้งปวงเลยโจร โจรหกแต้มเรียบร้อยแล้วครับเจอญี่ปุ่มรูปนี้ อืมจับกินนี่ลองเดินยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้าดิ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้า เขากินมาทางนู้น เดินสามมาเจ็ดครับ เขากินมาทางนี้เรากินไปนี่ ครับ ทีนี้เขากินมานี่ เราจับกินตรงกลาง เอาละครับทีนี้ กินนี่ก่อนเขากินเรากินสอง เขาต้องกินนะครับ <laughs> เขาต้องกินไปทางยี่สิบห้า เราก็กินสองต่อเราชนะเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ช็อตฟลุกฟลุกนะครับ กระดานสีล่มสวยๆช็อตฟลุกฟลุก โอ้อย่าบอกนะว่าปล่อยให้เวลาหมด อย่านะท่านกินให้ผมหน่อยส่งสติ๊กเกอร์ไปหน่อยสิ รอนานแล้วเนาะบอกงี้เนาะ รอนานแล้วครับกินเถอะอีพ่อเอ้ย <laughs> ไม่ไม่กินจริงๆนะครับเนี่ย เนี่ยผมกด รอนานแล้วป่านนี้ยังไม่ไม่กินนะครับโอ้โหแสบมากครับ ปล่อยให้เวลาหมด